แม่นี่ผสมได้ประมาณเกือบๆ 40 มื้อนะครับ ส่วนแม่นี้ ลูกๆ แปดตัว ลูกเกิดวันที่ 24 ลูกได้เกือบ 20 มื้อครับ คอกที่สาม หมูป่าแต่บ่ฮ้ายปานใดครับ นี่พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์อายุปีกว่า น้ำหนักจัก 60-70 โลนะครับ กำลังออกเขี้ยว หมูน้อยแล่นสวดๆ อยู่ อันนี้แม่ที่สี่ น่าจะไปปลายเดือนนี้ น่าจะไปปลายเดือนนี้ครับ น่าจะตกลูกแล้ว ท้องสองครับ ท้องที่สอง นี่แล่นสวดๆ อยู่ที่นี่ หมูน้อยอะ เดี๋ยวเห็นเขียวๆ นั่นป่าหญ้าเนเปียครับ อาหารหมู ไว้ต้มครับ เข้าไป ไว้กะต้มกับฮำ คอกตัวเมีย คอกตัวเมีย คอกแม่อ่อนบ่ได้สูงครับ สูงประมาณ 70-80 เซน ก็บ่ออกนะครับ เอา อีกงานหนึ่ง ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ โอ้ พุ้นอีกคอกหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งคอกพุ้นกัน